คลิปนี้มาชวนดูวิธีการปลูกผักบุ้งจีนในแปลงผักแบบผสมผสานกันค่ะ ใช้เวลาปลูกแค่ 15 วันก็ตัดมากินได้เลยค่ะ มาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมเมล็ดก่อนนะคะ ผักบุ้งจีนเนี่ยจะมีเปลือกหุ้มเมล็ดที่หนามากค่ะ เราต้องนำเมล็ดเนี่ยมาล้างน้ำสัก2ครั้ง เสร็จแล้วก็นำไปแช่น้ำสัก1คืนค่ะ ที่เราต้องเอาเมล็ดผักบุ้งจีนมาล้างน้ำก็เพราะว่าเมล็ดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเคลือบน้ำยาไว้ค่ะ ถ้าเราล้างน้ำก็จะทำให้เมล็ดสะอาดขึ้นค่ะ น้ำที่แช่ก็ควรใช้น้ำอุ่นนะคะ โดยใช้น้ำร้อน1ส่วนผสมน้ำเย็น1ส่วน การแช่น้ำเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้เมล็ดงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปก็เอาเมล็ดเนี่ยมาห่อในผ้าชุบน้ำ แล้วเราก็บ่มเมล็ดเนี่ยใส่กล่องปิดฝาไว้อีก1คืนค่ะ เรามาดูวิธีการปลูกผักบุ้งจีนกันนะคะ จากคลิปปลูกผักแบบผสมผสาน เราได้หมักดินแล้วก็ปรุงดินไว้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะพรวนดินแล้วก็ย่อยดินให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยหน้าดินให้เรียบค่ะ เราจะปลูกผักบุ้งจีนแบบเป็นแถวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำร่อง ชักร่องเป็นแถวๆเสร็จแล้วก็นำเมล็ดโรยลงไปค่ะ พยายามหว่านให้เมล็ดกระจายจนเต็มร่องนะคะ ตอนนี้เราหว่านครบทุกแถวแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำขุยมะพร้าวมากลบเมล็ดจนเต็มร่องที่เราทำไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะ น้ำส้มควันไม้นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยป้องกันเชื้อรา และช่วยให้เมล็ดงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ เราจะใช้สแลนคลุมเพื่อป้องกันแสงแดด และทำให้เมล็ดงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ เราจะคลุมสแลนไว้ประมาณ 3 วันนะคะ ช่วงนี้จะเปิดสแลนรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ เรามาดูแลผักบุ้งจีนกันนะคะ ผักอายุ 3 วัน เราจะเปิดสแลนออกค่ะ ผักบุ้งจีนอายุ 5 วัน เราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำ รดตอนเช้าก่อน 8 โมงเช้านะคะ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ผักเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ใบมีสีเขียวสดค่ะ ผักบุ้งจีนอายุ 8 วัน เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำรดในตอนเช้าค่ะ ผักอายุ 11 วัน เราจะใช้ฮอร์โมนนมสด ผสมกับน้ำรดค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งจีนอายุ 12 วันแล้วค่ะ ต้นใหญ่แล้วก็เบียดกันแน่นมากค่ะ เราจะพ่นสมุนไพรไล่แมลงในตอนเย็นนะคะ ผักบุ้งจีนอายุ 14 วันแล้วค่ะ ต้นโตเร็วมากเลยค่ะ เต็มแปลงเลยค่ะ จริงๆแล้วถ้าเราปลูกแบบกินเองในครอบครัวเนี่ย เราก็สามารถตัดไปทำอาหารได้เลยค่ะ แต่เราทำเป็นคลิปไว้ เราต้องการดูแลให้เขาโตเต็มที่ก่อนค่อยตัดค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งจีนอายุ 17 วันแล้วค่ะ ลำต้นยาวใบอวบสวยมากค่ะ พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักค่ะ ก็เลยทำให้ต้นผักบุ้งจีนเนี่ยล้มเอียงเป็นบางส่วน เรามาเก็บไปทำอาหารกันนะคะ การเก็บผักบุ้งจีนเนี่ยเราทำได้2วิธีนะคะ วิธีที่1ก็คือการตัดตรงโคนต้น ต้นที่เหลือไว้เราก็ดูแลต่อ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก็บไปได้อีกค่ะ ส่วนวิธีที่2ก็คือการถอนทั้งรากค่ะ ผักบุ้งจีนที่เราปลูกในแปลงรุ่นนี้เป็นผักที่สมบูรณ์ต้นใหญ่มากค่ะ เราสามารถตัดไปทำอาหารได้มากกว่า 5 ครั้งเลยค่ะ ผักบุ้งจีนเป็นผักที่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูมาก อย่างเช่น ผัดไฟแดง สุกี้ยากี้ หรือจะต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ผักบุ้งจีนเป็นผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆค่ะ อย่างเช่นช่วยบำรุงสายตา ช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยป้องกันโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่ได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การปลูกผักบุ้งจีนในแปลงผักแบบผสมผสาน ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไร ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ